คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระแบบใหม่ ตามเกณฑ์ของธนาคารแห่งประเทศไทย ดอกเบี้ยผิดนัดชำระก็คือค่าปรับการชำระล่าช้าในความหมายของโปรแกรมของ Genius นั่นเอง ก่อนอื่นเราไปดูประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยสักนิดหนึ่งก่อน อันนี้เป็นประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการคิดดอกเบี้ย และก็การเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในหัวข้อที่ 2 นั้นนะครับ จะพูดถึง การคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้นะครับเขาหมายความว่าไงนะครับ ให้คิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้บนฐานของค่างวดที่ลูกหนี้ผิดนัดชำระทุกงวดที่ลูกหนี้ผิดนัดชำระเขาวงเล็บเอาไว้นะครับตราบที่ยังมีผลสัญญาผูกพันในโปรแกรมหรือว่าในระบบแบบเดิมนั้น การคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระ หรือการคิดค่าปรับชำระล่าช้า จะคิดจาก เงินต้นคงเหลือของใหม่จะคิดจากฐานเงินต้นในงวดนั้นๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อกำหนดก่อน ข้อกำหนดนะครับ คิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระบนฐานเงินต้นของค่างวดที่ลูกหนี้ผิดนัดชำระ นะบนฐานเงินต้นของค่างวด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้ให้ได้ว่าในงวดที่ลูกหนี้ผิดนัดชำระนั้น ถ้าลูกหนี้จ่ายเข้ามาปกติเนี่ย เขาจะต้องชำระคืนต้นเท่าไหร่ แล้วเราจะเอาตัวนั้นละมาเป็นฐานในการคำนวณดอกเบี้ย นะครับที่เขาต้องวงเล็บว่าทุกงวดที่ลูกหนี้ผิดนัดชำระ เหตุที่ต้องวงเล็บนี้ก็เพราะว่าเขาให้เราคำนวณดอกเบี้ยผิดนัดชำระทุกงวด เช่น สมมุติว่าลูกหนี้ผิดนัดชำระ 3 งวด เราจะต้องคำนวณงวดที่ 1 งวดที่ 2 งวดที่3นะครับไม่ใช่เอา 3 เดือนมารวมกัน แล้วก็คิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระครั้งเดียว อย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแตกการ ผิดนัดชำระออกมาเป็นงวด งวดเดือนทุกเดือนเลย จากตัวอย่างนะครับเรามาดูกัน ลูกหนี้กู้ยืมเงิน 50,000 บาท ดอกเบี้ยร้อยละ 15 ต่อปี ดอกเบี้ยผิดนัดชำระร้อยละ 20 ดอกเบี้ยผิดนัดชำระก็คือค่าปรับนั่นเอง ผ่อนคืนงวดละ 2,400 บาท อันนี้ก็คือค่างวดที่ลูกหนี้ต้องผ่อนชำระนะ เป็นเวลา 24 งวดเดือน ในงวดที่ 5 ลูกหนี้มีเงินต้นค้างชำระอยู่ที่ 40,000 นะ หากลูกหนี้ผิดนัดชำระในงวดที่ 5 เนี้ยนะฮะ จะมีค่าดอกเบี้ยผิดนัดชำระเท่าไหร่ ในงวดที่ 5 เนี่ยมีดอกเบี้ยเงินกู้เกิดขึ้นเท่าไหร่ก่อนนะครับ วิธีการคิดดอกเบี้ยเงินกู้ก็เอาฐานเงินต้นคงเหลือมาคิดเหมือนเดิมนะครับ 40,000 คูณ 15% นะครับ นี้ถ้าเราจะมองเป็นเดือนเราก็เอาหารด้วย 12 เลยก็ได้ 500 บาท อย่างนี้ก็หมายความว่าในงวดที่5เนี่ยถ้าลูกหนี้จ่ายปกติเข้ามาเนี่ยดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นก็จะอยู่ที่ 500 บาท เราก็จะเอา 500 บาทเนี่ยไปหักออกจากค่างวดที่ลูกหนี้พึงจะต้องผ่อน เราก็จะได้เงินต้นที่พึงจะต้อง ชำระในงวดนั้นแหละก็คือเอา 2,400 ลบ 500 ก็จะเหลือ 1,900 1,900 ก็คือเงินต้นของค่างวดที่ 5 นั่นเองนะครับที่เราจะเอาไปเป็นฐานในการคำนวณดอกเบี้ยผิดนัดชำระ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา 1,900 มาคูณกับอัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระโจทย์บอกว่าอยู่ที่ 20% ก็ 20% ต่อปีก็หารด้วย 12 ก็เป็นต่อเดือนนะครับก็จะได้ที่ 31.67 บาท อันนี้ก็คือดอกเบี้ยผิดนัดชำระที่เราจะเรียกเก็บจากลูกหนี้รายนี้ได้ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูวิธีแบบเดิมนะครับดอกเบี้ยผิดนัดชำระคำนวณจากเงินต้นคงเหลือก็จะเท่ากับ 40,000 นะจะเอา 40,000 มาเลยคูณกับ 20% หารด้วย 12 เหมือนเดิมนะครับก็จะได้ 666.67 ถ้าคำนวณแบบเดิมก็จะได้ 666.67 ถ้าคำนวณแบบใหม่ก็จะได้ที่ 31.67 ทีนี้เรามาดูว่าการ ตั้งค่าเพื่อให้ตั้งค่าในโปรแกรมเพื่อให้สอดคล้องกับข้อกำหนดใหม่ของธนาคารแห่งประเทศไทยจะทำอย่างไรนะให้ไปที่เมนูเครื่องมือแล้วก็การตั้งค่าเริ่มต้นนะฮะมันจะมีตัว checkbox ตรงนี้โดยที่เขียนกำกับไว้ว่าฐานในการคำนวณค่าปรับให้เราติ๊กเลือกที่คิดจากเงินต้นที่พึงชำระในงวดนั้น นะครับแล้วก็การคิดค่าปรับก็จะคิดเป็นรอบไปเลยเราจะไม่คิดเป็นวัน นะครับนั่นคือ ถ้าเกิดลูกค้าผิดนัดชำระเราก็จะคิด1รอบไปเลยและขณะเดียวกันเนี่ย การตั้งดอกเบี้ยผิดนัดชำระในข้อมูลสินค้าเนี่ยให้ไปตั้งที่ค่าปรับนะจะเห็นว่าในโปรแกรม Genius เราจะเรียกดอกเบี้ยผิดนัดชำระว่าเป็นค่าปรับเมื่อเราสร้างสัญญาเนี่ยนะครับค่าปรับก็จะมาโชว์อยู่ที่ตรงนี้นะครับว่าเราคิดค่าปรับเท่าไหร่หรือคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระเท่าไหร่นะก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือดอกเบี้ยที่จะต้องชำระ เป็นดอกเบี้ยเงินกู้นะครับดอกเบี้ยเงินกู้อยู่ที่15แล้วก็ ดอกเบี้ยผิดนัดชำระอยู่ที่20ทีนี้เรามาลองดูในโปรแกรมนะครับ ว่าโปรแกรมเนี่ยมันให้การคำนวณ ที่ถูกต้องหรือไม่นะครับอันนี้ผมไปครอบหน้าจอมาจากหน้าตาโปรแกรมที่อยู่ในหน้าการชำระเงินเรามาดูเงื่อนไขของสัญญานี้นะฮะสัญญานี้อัตราดอกเบี้ยเงินกู้อยู่ที่ร้อยละ15 บาทแล้วก็อัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระอยู่ที่ร้อยละ20แล้วก็ค่างวดอยู่ที่ 1,800 บาทนะเราเซตตรงนี้ไว้ว่า 1,800 บาท จะเห็นว่าอันนี้คือ transaction ที่เกิดขึ้นนะลูกหนี้รายนี้ไม่เคยจ่ายเงินเข้ามาเลยแต่เราจะมาสนใจที่รายการที่ไฮไลท์สีดำเอาไว้นะครับก็คือรายการตัดรอบสุดท้าย ซึ่งมีจำนวน วันในรอบนี้ในการตัดรอบมีอยู่28 วัน 28 วันคำนวณดอกเบี้ยได้ 19.43 นะครับที่ได้น้อยเพราะว่าตอนนี้เงินต้นเขาเหลือน้อยแล้วเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยที่พึงเกิดขึ้นในงวดนี้ก็คือ 19.43 นั่นเองเงินต้นของงวดนี้ก็จะเท่ากับ 1,800 1,800 เอามาจากค่างวดนะลบด้วย 19.43 ก็จะได้ 1,780.57 นะซึ่ง 1,780.57 เนี่ยก็คือฐานในการคำนวณค่าปรับนั่นเองเราก็เอา 1,780.57 คูณกับ 20% ซึ่งเป็น อัตราดอกเบี้ยสำหรับดอกเบี้ยผิดนัดชำระแล้วเราก็หาร 12 ทำเป็นเดือนก็จะเท่ากับ 29.68 นะครับก็จะมาเท่ากับตัวนี้พอดีเลยนะนั่นก็หมายความว่า ระบบนั้นได้เปลี่ยนการคำนวณไปตามเกณฑ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยแล้ว ที่เรามาสรุปกันนิดหนึ่งนะครับดอกเบี้ยผิดนัดชำระก็คือค่าปรับล่าช้ากว่ากำหนดในโปรแกรมนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นคำว่าค่าปรับในโปรแกรมจริงๆแล้วก็คือดอกเบี้ยผิดนัดชำระในความหมายของธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดให้ใช้เงินต้นที่พึงชำระในงวดนั้นเป็นฐานแทนการใช้เงินต้นคงเหลืออันนี้ก็คือหลักสาระสำคัญของ ข้อกำหนดใหม่นั่นเลยนะครับเราจะต้องหาเงินต้นที่พึงชำระในงวดนั้นให้ได้ในการคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระนะครับ ในโปรแกรมยังสามารถเลือกได้ว่าฐานในการคำนวณดอกเบี้ยผิดนัดชำระจะใช้เป็นแบบใดนะจะใช้แบบฐานเงินต้นคงเหลือหรือฐานเงินต้น ในงวดนั้นก็ได้อันนี้ก็จะเป็นข้อที่เราจะต้องพึงระวังนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยผิดนัดชำระกับดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องเดียวกันที่เราจะต้องรวม2สิ่งนี้แล้วไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราตั้งดอกเบี้ยเงินกู้สูงสุดเท่ากับเพดานไปแล้วเนี่ยเราจะคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระไม่ได้แล้วนะครับ ตามกฎเกณฑ์ใหม่เนี่ยบังคับใช้กับ Nano Finance และ P-Loan แน่นอนนะฮะเพราะว่า Nano Finance และ P-Loan เนี่ยอยู่ในการกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยนะแต่นี้ผมยังไม่ชัดเจนนะครับว่า ข้อบังคับของธนาคารแห่งประเทศไทยจะถูกนำมาใช้กับ Pico Finance ด้วยหรือไม่นะฮะในวันที่ผมนำเสนอเนี่ยผมยังไม่ชัดเจนแต่โปรแกรมก็รองรับไว้ให้เรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่าท่านใดที่ใช้ โปรแกรมสินเชื่อของ Genius กับระบบ Pico Finance ก็สามารถที่จะเลือกคิดค่าปรับจากฐานเงินต้นในงวดนั้นตามเกณฑ์ของธปท.หรือจะคิดแบบเดิมก็คือใช้เงินต้นคงเหลือก็ได้แต่ท่านที่ใช้โปรแกรมของเราใน ระบบ Nano Finance หรือว่า P-Loan ก็คงต้องปรับเปลี่ยนไปใช้ตามรูปแบบที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดขอบคุณครับ